สัญญาทางปกครองกับสัญญาทางแพ่งแตกต่างกันยังไง แล้วเราจะแยกได้ยังไง วันนี้ปุ๊กจะมาขอแชร์เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อสำหรับคนที่จะเตรียมตัวสอบวิชากฎหมายปกครอง หรือว่า เผื่อกรณีที่เรามีข้อพิพาทเกี่ยวกับสัญญาขึ้น จะได้พอทราบว่าสัญญาของเราเนี่ยควรจะไปยื่นฟ้องคดีที่ศาลปกครองหรือว่าศาลยุติธรรมนะคะ สัญญาที่คู่กรณีฝ่ายหนึ่งเป็นรัฐอีกฝ่ายหนึ่งเป็นเอกชนเนี่ยโดยหลักแล้วเนี่ยส่วนมากก็มักจะเป็นสัญญาทางปกครองนะคะ แต่ก็ไม่ซะทุกเคสไปนะคะสัญญาบางประเภทก็จะมีลักษณะเป็นสัญญาทางแพ่งนะคะ ทีนี้ปุ๊กก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆเนี่ยที่จะมาแยกว่าสัญญาประเภทไหนเป็นสัญญาทางปกครอง สัญญาไหนเป็นสัญญาทางแพ่งนะคะ สัญญาทางปกครองเนี่ยเรามาสังเกตง่ายๆที่ output ของสัญญานะคะ สัญญาประเภทนี้ผลผลิตที่ได้จากสัญญาเนี่ยมักจะเป็นการจัดทำบริการสาธารณะนะคะ หรือว่าได้ อะไรบางสิ่งบางอย่างที่จะทำให้บริการสาธารณะเนี่ยสำเร็จผลนะคะ เช่น ยกตัวอย่างสัญญาก่อสร้างรถไฟฟ้า อันนี้เป็น บริการสาธารณะแน่